สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีท่านใดดูนะคะ เรื่อง Frozen Surface บ้างเอ่ยนะคะ หวานก็ดูมาเรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวสืบสวนคดีอาชญากรรมนะคะ ก็วันเสาร์อาทิตย์ดูไปได้ เก้า ตอนค่ะ <laughs> ก็ต้องเปลี่ยนไปดูแบบอื่นบ้างนะคะ เพราะว่าแนวแบบ thriller แบบฆาตกรรมอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะเครียดๆนะคะ แต่ก็สนุกมากๆเลยค่ะ เก้า ตอนนะเพื่อนๆก็เจอว่ามันมีทั้งหมด แปด คดีแล้วก็มีศพนะคะ สิบสาม ศพเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ผู้บงการนะคะ ผู้บงการน่าจะมีหนึ่งคนแหละ แต่ว่านักฆ่าน่าจะมีสองคนค่ะ <laughs> เอ้ยมีท่านใดดูเรื่องนี้กับหวานอยู่บ้างเอ่ยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆก่อนละกันนะคะ ผู้บงการนะคะของเรื่องค่ะ ก็น่าจะคือหวังปิงนั่นแหละ หวังปิงรับบทโดยคุณเติ้งเจียเจียนะคะ ซึ่งเธอนั้นถูกเหยียนหงเฉียว ซึ่งรับบทโดยคุณชิงเจียตงเนี่ยหลอกลวงเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วค่ะ แค้นนี้มันฝังลึกนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย สิบห้า ปีในในระยะเวลานี้นะคะ ก็ทำให้ทางด้านของหวังปิงนั้นนะคะ วางแผนแล้วก็จัดการค่ะ จัดการแก้แค้นเหยียนหงเฉียวมาเรื่อยๆค่ะ หวังปิงนะคะ เน้นว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ผู้บงการค่ะ ส่วนนักฆ่าสองคนนะคะ ก็ต้องเป็นตัวละครหลินเซียง แล้วก็ตัวละครจินจู่หัวค่ะ ก็ทางด้านของหวังปิงนะคะ ยุยงเลยค่ะ ยุยงให้เนี่ยสองคนนี้ฆ่าเลยฆ่าไอเหยียนหงเฉียวซาแล้วก็คนอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมได้หมดขอแค่มันตายแล้วก็พังพินาศไปค่ะ ทีนี้เกี่ยวกับการฆ่าเหยียนหงเฉียวนั้นนะคะ หวังปิงค่ะ สั่งให้หลินเซียงเนี่ยไปทำเอง หลินเซียงนั้นมีความแข็งแกร่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีความคาดหวังนะคะของทางด้านของหวังปิงว่าหลินเซียงไม่มีทางพลาดแน่นอนค่ะ แต่นะคะมีก๊อกสองค่ะแผน บี ก็คือว่าถ้าหลินเซียงผู้มีความแข็งแกร่งยังทำไม่สำเร็จเนี่ยก็ให้จินจู่หัวเป็นผู้ทำนะคะ <laughs> ทีนี้ทำไปทำมาไม่ได้ลงมือกันคนละทีค่ะ ดันกลายเป็นว่าจินจู่หัวกับทางหลินเซียงนั้นทำงานร่วมกันค่ะ โดยที่มีจินจู่หัวเป็นผู้ที่โจมตีหลัก แล้วก็หลินเซียงนั้นเป็นผู้ช่วยอีกทีหนึ่ง ความร่วมมือของทั้งสองคนนะคะทำให้งานฆาตกรรมนะคะเกิดขึ้นมาอย่างสะอาดเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยค่ะ เรียกว่าเนียนกริบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ต้องมาดูตัวละครตัวใหม่นะคะ ซึ่งก็ทุกอย่างค่ะ เรื่องราวเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเฟิงเกินนะคะ เพื่อที่จะแก้แค้นของหวังปิงเนี่ยมาถึงรุ่นของทายาทนะคะ ของเหยียนหงเหมยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องจัดการให้หมดนะคะ ทีนี้ทางด้านเฟิงเกินนั้นค่ะ ในในคืนที่มันเกิดเรื่องเนี่ยเขาก็มีข้อแก้ตัวนะคะ ว่าในคืนที่เหยียนหงเฉียวนั้นเสียชีวิตเนี่ยเขานั้นโอ้ยทำไมถึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับหยางเฉียชงได้ค่ะ ก็เป็นเพราะว่าหยางเฉียชงนั้นมีนะคะ มีอารมณ์ค่ะ พัวพันอยู่กับเฟิงเกินนั่นเอง ณจุดนี้นะคะ ก็เลยทำให้ หวังปิงนั้นค่ะจากที่ไม่เคยคิดถึงเฉินเสี่ยวหมิงที่มีชะตากรรมเดียวกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็ทำให้เออมีเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมาค่ะทางด้านของหวังปิงนั้นนะคะดูแล้วเนี่ยจากเก้าตอนคือมันยังเป็นเป็นเริ่มๆอยู่นะเพื่อนๆก็เหมือนกับว่าหวังปิงนั้นก็รู้สึกเสียใจนะคะกับเฉินเสี่ยวหมิงเหมือนกันแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เกลียดแล้วก็อิจฉาเฉินเสี่ยวหมิงไปด้วยนะคะตามทรงแล้วมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นค่ะทีนี้ค่ะไอ้เรื่องราวที่ทำไมอิจฉาเฉินเสี่ยวหมิงล่ะก็ต้องเป็นเรื่องที่เด่นกว่าแล้วก็มีความดังกว่าหวังปิงนั่นเองค่ะก็ที่สำคัญนะคะนอกจากเด่นกว่าดังกว่าแล้วเนี่ยทางด้านของเฉินเสี่ยวหมิงยังมีหยางเฉียซ่งค่ะซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแฟนหนุ่มที่อยู่ใกล้ชิดก็จริงแต่ก็มีความแบบอิจฉาแฟนตัวเองเหมือนกันน่ะที่แฟนตัวเองทั้งรวยกว่า <laughs> รวยกว่าแล้วก็มีความเด่นดังคือมีมีอะไรดีๆกว่าเขานะคะเออแฟนอย่างนี้ก็น่ากลัวอยู่เนาะอ่าละค่ะนี้หลังจากในค่ำคืนนั้นนะคะในคืนที่เหยียนหงเฉียวนั้นถูกสังหารเนี่ยหลินเซียงนั้นก็ออกมาจากกลุ่มหงเฉียวแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ดำเนินการโดยตรงเองด้วยค่ะดังนั้นเขาก็เหมือนกับว่าโอเคก็คนก็มองเขาณจุดนี้นะคะในตอนที่ถึงตอนที่เก้าของเรื่องนี้ค่ะไอ้ Frozen Surface นะคะก็คือเขายังยังไม่ได้ถูกกล่าวหาในข้อหาใดๆนะคะแค่เป็นผู้ถูกต้องสงสัยจากพวกเราคนดูค่ะเพื่อนๆทีนี้ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานนะคะหยางเฉียซ่งเนี่ยก็ดูเขาแบบเหมือนกับว่าไป ดูที่มือของเฉินเซียวหมิงแล้วก็ไปยิงนะคะเหยียนหงเฉียวนะคะแล้วก็ดูเฉินเซียวหมิงกระโดดลงไปจากอาคารอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งณจุดนั้นก็เหมือนกับว่ามันเอ๊ะตรงนี้มันเป็นเรื่องราวซ้อนเรื่องราวหรือเปล่าแต่ว่าหยางเฉียซ่งน่ะเห็นภาพนั้นแล้วก็แสดงความเจ็บปวดออกมาผ่านทางหน้าจอให้พวกเราคนดูได้เห็นนะคะทีนี้ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานค่ะจินจูหัวที่เฝ้าดูเธอใช้ชีวิตของหยางเฉียซ่งนะคะเพื่อไปบังคับให้กับเฉินเสี่ยวหมิงสังหารเหยียนหงเฉียวนั้นนะคะจากนั้นกระโดดลงอาคารเพื่อไปช่วยหยางเฉียซ่งอีกทีหนึ่งนะคะณจุดนี้มันเป็นเรื่องราวที่อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองกรณีค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีหยางเฉียซ่งเป็นคนที่เป็นคนที่ต้องถูกเกี่ยวข้องแบบต้องต้องมีส่วนพัวพันด้วยเป็นอย่างมากเพราะว่าทั้งสองกรณีที่มีการคาดเดาก็คือมีหยางเฉียซ่งอยู่ทั้งคู่เลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็คาดว่าเจ้าชิงกัวค่ะก็ถูกหยางลี่เจียนะคะสังหารไปเรียบร้อยแล้วล่ะซึ่งมาในภายหลังเนี่ยทางด้านของเจ้าชิงกัวก็มารู้จักกับหยางลี่เจียอีกด้วยนะคะโลกมันกลมกลมค่ะ หลังจากนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือคาดเดาไปนะคะ เพราะว่าหวานก็เพิ่งดูไปถึงตอนที่เก้าหวานก็คาดเดาว่าไอ้เจ้าซินกัวเนี่ยจะถูกจินจูหัวเนี่ยฆ่าค่ะ เพราะว่าก็จะต้องปิดปากไปนะคะณจุดนี้ก็ทำให้โดยพื้นฐานแล้วไม่น่าจะรอดสำหรับตัวละครเจ้าจินกัวค่ะสำหรับเหรียญพนักงานดีเด่นโดดเด่นที่ทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็การเสียชีวิตของเจ้าซินกัวนั้นนะคะทาง หยางลี่เจียตัวละครตัวนี้ทำมันตกไว้ด้วยความตื่นตระหนกแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะทีนี้พอรู้ว่าเอ๊ะมันหายไปไหนก็หามันไม่พบแล้วนั่นเองนะคะก็เลยทำให้กลายเป็นหลักฐานในที่ในที่ใกล้ที่เกิดเหตุนั่นเองนะคะทีนี้ก่อนที่เหยียนหงเฉียวจะเสียชีวิตเนี่ยทางด้านหวังผิงก็ได้ชักชวนให้เขาเนี่ยละทิ้งนะก็คือแบบมีการขู่กรรโชกเงินจากจากรัฐนะคะของที่เกี่ยวข้องกับกิจการโรงงานปุ๋ยค่ะแต่ว่าทางด้านของเหยียนหงเฉียวนั้นก็จัดการโจมตีนะคะทางนี้ไปหวังผิงอีกทีหนึ่งต่อมาเพื่อตระหนักถึงความทะเยอทะยานนะคะของเขาแล้วก็เพื่อปกป้องตัวเองค่ะหวังผิงนั้นก็วางแผนที่จะจัดการนะคะตอนแรกกะว่าเดี๋ยวยิงเองยิงไอ้เหยียนหงเฉียวแต่ว่าไม่เอาดีกว่ายิงเองก็ต้องเข้าคุกก็เลยใช้ทางอ้อมนั่นเองเพื่อให้ตัวเองนั้นไม่ไปเกี่ยวข้องกับไอ้คดีอาชญากรรมนี้นะคะซึ่งณจุดนี้หวังผิงนางก็คิดว่านางฉลาดโคตรๆค่ะ <laughs> ฉลาดโคตรๆประมาณว่านางก็ไปสืบนะคะคือใช้เวลาแบบสิบห้าปีทีเดียวอะก็คือไปสืบดูว่าใครที่เกี่ยวข้องกับเหยียนหงเฉียวแล้วก็ไม่อยากจะให้ไอ้ตัวละครตัวนี้เหยียนหงเฉียวมีชีวิตอยู่บ้างนะคะดังนั้นนางก็ค่อยๆเธอก็ค่อยๆเข้าไปนะคะตัวละครนะคะหยางเฉียวซ่งนั้นเป็นคู่แข่งด้านความรักนะคะของเหยียนหงเฉียวด้วยดังนั้นทางด้านของหยางเฉียวซ่งก็เลยเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเข้าไปด้วยค่ะส่วนทางด้านของหยางลี่เจียนะคะหยางลี่เจียรับบทโดยคุณหูจินนะคะเพื่อนๆค่ะก็เล่นดีมากๆเลยค่ะทางด้านของหยางลี่เจียนั้นถูกเหยียนหงเฉียวนะคะแบบว่าเออเหมือนยังไงดีอ่ะเหมือนเป็นแพะเหมือนเป็นแพะคือกลายเป็นฆาตกรไปเพราะว่ามันมีหลักฐานจากเหรียญนะคะของในตัวของไอตัวของหยางลี่เจียเนี่ยไปตกอยู่ที่ใกล้ๆศพนั่นเองค่ะณจุดนี้นะคะมันก็เลยเอ่อทำให้ตัวละครตัวนี้นะคะหยางลี่เจียเนี่ยถูกจำคุกไปค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นค่ะตัวละครนะคะมีตัวละครหลายตัวเลยซึ่งก็ต่างมีแรงจูงใจที่สามารถจะเป็นฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าเหยียนหงเฉียวได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเอ่อเรื่องราวที่มันโดดเด่นสำคัญสำคัญแบบจิ้มออกมาเลยว่าต้องเป็นคนนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเพิ่งเก้าตอนค่ะเรื่องนี้ก็ประมาณใกล้ๆสี่สิบตอนจบนะคะแต่ว่าหวังปิงเนี่ยก็พวกเราดูก็รู้อ่ะดูทรงก็รู้เลยว่าเธอแน่ๆนะคะ เธอแน่ๆค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยจะมีตัวละครหวังผิงนะคะ อยู่ก่อนเพื่อนเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนเกิดเรื่องนั้นก็เดินไปคุยกับหยางเฉียซ่งนะคะ ก่อนเกิดเหตุการณ์ แล้วก็ทางด้านของเหยียนหงเหมยนั้นก็พบว่าโอเค อุ้ยตายแล้วหวังหวังผิงนั้นมีการวางเอ่อเขาเรียกว่าวางกับดักเอาไว้ด้วยนะคะ อย่างเช่นกรณีที่หลินเซียงแล้วก็เอ่อเฟิงเกินนั้นจัดให้มีคนเข้าร่วมงานนะคะ ที่เอ่อที่หวังเซินข่มขู่หม่าเฉียวจิ้งแล้วก็ถูกกักบริเวณเอาไว้ที่บ้านนะคะ ซึ่งทางด้านของหม่าเฉียวจิ้งก็ทำการข่มขู่หวังผิงอีกทีหนึ่งแล้วก็ถูกโจมตีไปนะคะ ทีนี้ทางด้านถ้าหากว่านะคะมีหลินเซียงหรือว่าจินจู่ฮั่วเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับมอบหมายให้ก่ออาชญากรรมเนี่ยหรือว่ามีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะต้องเอ่อมีมีแผนกที่ต้องทำการกำจัดศพด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องร่วมมือกันเป็นขบวนการอยู่แล้วนะคะจากดูไปเก้าตอนนะคะ เราจะเห็นเลยว่าทีมนี้ค่ะ หวังผิง หลินเซียง แล้วก็จินจูฮัวนั้นนะคะ เป็นสามคนที่แบบรู้เรื่องราวอย่างละเอียดเกี่ยวกับการฆาตกรรมเลยนะคะ การฆาตกรรมเหยียนหงเฉียวเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นแล้วพวกเขากะว่าพวกเขาฉลาดโคตรนะคะ ความกังวลมันก็เลยน้อยลง เพราะว่างานเนียนกริบค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ณ จุดนี้เนี่ยก็คือทางด้านหวังผิงนั้นก็มีการเตรียมเงินเอาไว้ก้อนใหญ่ทีเดียวนะคะ กะว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่จะมีจะมีสาวมาถึงตัวของพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถใช้เงินก้อนนี้นะคะ ติดสินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐไปได้ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็ต้องมีเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ อย่างเช่น คุณฉีอะไรแบบนี้ก็มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คุณฉีนะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยในทีมของผู้พิพากษาเนาะของของหน่วยงานรัฐนะคะ ก็ต้องมาดูว่า จะมารับเงินหรือว่าจะมาสะสางคดีกันแน่นะคะ ณจุดนี้ก็คือมันเพิ่งเก้าตอน แต่ก็ดูแล้วมีความสนุกสนานดีนะคะ <laughs> หวานว่ามันก็เป็นความตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เป็นเสน่ห์นะคะ ของซีรีส์ในแนวอาชญากรรมที่มันลึกลับนะคะ มีผู้ต้องสงสัยเยอะๆ แล้วก็มีเรื่องราวความแค้นที่มันซับซ้อนขนาดนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่าขอให้ได้บทสรุปโดยเร็วที่สุดค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะไปดูอีกนะคะ นี้หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมีตัวละครนะคะที่น่าสงสัยตัวอื่นๆค่ะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเขาก็เชิญตัวไปสอบสวนไม่ว่าจะเป็นเหลียวหยวนนะคะ เหลียวหยวนนี่ก็ตั้งแต่เวลาที่เขาไปสอบถามเกี่ยวกับหวังผิงค่ะ มันก็มีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับเขาเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเขาก็ยังคงมองหาวิธีที่จะที่เขาเรียกว่าอะไรดี ที่จะจัดการนะคะ ชดเชยให้กับทางหวังผิงนั่นเอง แล้วก็ทันทีที่กวนอี้แล้วก็โจฉีนะคะ ค้นพบแบบรายละเอียดใหม่ๆเกี่ยวกับไอ้เหลียวหยวนเนี่ยค่ะ ก็ไอ้ในจุดนี้นะคะ เหลียวหยวนก็ปรากฏตัวแล้วก็ใช้หลักฐานเพื่อแทรกแซงความคิดของทุกคน แล้วก็กระบวนการจัดการคดีด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเหลียวหยวนนั้นไม่ใช่ฉู่ฉางฉิงซึ่ง ตัวนี้นะคะเหมือนกับตัวตุ่นนะคะก็มิฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลสำหรับหวังผิงที่จะควบคุมความคืบหน้าของการสืบสวนของตำรวจนะคะเพราะว่ามีการหวังผิงเนี่ยมีการติดสินบนด้วยแต่เรายังไม่รู้ว่าไอ้ตำรวจคนนั้นเนี่ยคือตกลงเป็นตำรวจหรือว่าเป็นทีมของผู้พิพากษานะคะ <laughs> คือมันมีนะคะมีแปดคดีด้วยกันเลยค่ะแค่เรียกได้ว่าแค่เก้าตอนมีแปดคดีนะคะแล้วก็ตัวของ ผู้ที่น่าสงสัยเนี่ยมันก็จะเป็นดังต่อไปนี้อ่ะอย่างคดีแรกก็ต้องมีเหยียนหงเฉียวนะคะมีเฉินเสี่ยวหมิงแล้วก็มีเจ้าซินกัวค่ะซึ่งถูกสังหารไปนะคะซึ่งผู้ต้องสงสัยเป็นฆาตกรก็มีหยางลี่เจียแล้วก็หยางเฉียซ่งค่ะแล้วก็ลูกชายของเขานะคะคดีที่สองนะคะหยางเฉียซ่งถูกฆ่าตายค่ะเพราะฉะนั้นในคดีที่หนึ่งก็ต้องตัดหยางเฉียซ่งออกไปก่อนนะคะซึ่งณจุดนี้คนดูอนุมานได้ว่าเขาได้รับเลือกให้เป็นแพะรับบาปค่ะหลังจากที่สามคนก่อนหน้านี้ถูกฆ่าตายแล้วก็เลยถูกปิดปากไปนั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเห็นว่าโอเคก็เป็นไปได้ว่าเขานั้นถูกเฟิงเกินฆ่าก่อนที่เหยียนหงเฉียวจะถูกฆ่าไปแล้วซะอีกไม่อย่างนั้นทำไมนะคะทำไมหวังซานแล้วก็หม่าเสี่ยวจิงนั้นจึงไปที่สุสานล่ะก็เหมือนว่ารู้กันก่อนค่ะส่วนในคดีที่สามนะคะในตอนที่เขาไปที่บ้านของของเหล่าหวังเพื่อไปตามหาหวังซานนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเสี่ยวซุนก็ได้โดนหวังซานนะคะหักหัวจงอี้ไปเรียบร้อยแล้วคือถูกฆ่าตายโดยโดยไม่ตั้งใจในขณะเข้าไปจับกลุ่มอ่ะเพื่อนๆเอ่อคดีนี้นะคะก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งคดีค่ะก็ฆ่าเจ้าหน้าที่นะคะคดีที่สี่ค่ะสุนัขสองตัวถูกฆ่าตายนะคะซึ่งเออมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับคดีของหวังซานซึ่งถูกฆ่าซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็ถูกจินจู่หัวสังหารนะคะรวมทั้งหมาสองตัวก็ตอนนี้ก็จินจู่หัวก็กลายเป็นที่ต้องการตัวมีหมายจับของตำรวจทั่วเมืองเลยค่ะต่อมานะคะอันนั้นก็แยกเป็นคดีคดีไปต่อมาก็มีเหมือนกับว่ามีคนขับแท็กซี่ค่ะที่ถูกจินจู่หัวนั้นลักพาตัวไปนะคะซึ่งณจุดนี้ไม่รู้เลยว่าคนที่ขับแท็กซี่นั้นยังมีชีวิตอยู่หรือว่าตุยไปแล้วเรียบร้อยนะคะณจุดนี้ก็นับเป็นอีกหนึ่งคดีได้ค่ะเพราะว่าคนหายไปนะคะแล้วคนที่คนที่พาไปก็คือจินจู่หัวนั่นเองค่ะก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดถ้าเกิดตายจริงๆก็จินจู่หัวก็ฆ่าไปอีกหนึ่งคนนะคะต่อมาค่ะในคดีที่เจ็ดก็คือตอนหวังซานตายไปแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือสอบสวนหม่าเสี่ยวจิงนะคะซึ่งก็ต้องเกี่ยวข้องกับหลินเซียงค่ะหลินเซียงนั้นต้องการฆ่าหม่าเสี่ยวจิงนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคตเพราะฉะนั้นแล้วคนนี้หรือเปล่าล่ะที่เป็นฆาตกรนะคะส่วนคดีที่แปดค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ตำรวจไปพบศพของหยางฉวดซ่งในแม่น้ำนะคะแม่น้ำเอ่อเหลียนเหอค่ะเพื่อนๆทางด้านหลินเซียงนั้นก็จึงจ้างคนกระจายข่าวลือไปนะคะว่าโอ้ยแม่น้ำนี่ผีดุอะไรโน่นนี่นั่นแล้วก็ทำการเหมือนกับตัดน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปกติแล้วไอ้แม่น้ำเหลียนเหอมันก็จะมีคนลงไปแบบเล่นสเก็ตอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งซะ หนาๆแต่ว่ามันก็ไปแอบนะคะซุ่มตัดน้ำแข็งเอาไว้ก็ส่งผลให้เด็กสองคนที่ไปเหมือนกับเล่นเล่นบนน้ำแข็งนั่นนะตกลงไปในหลุมน้ำแข็งแล้วก็จมน้ำตายค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็ก็กลายเป็นคดีอีกเช่นเดียวกันเพราะก็มีเด็กตายอีกสองคนนะคะแล้วหลินเซียงนั้นก็น่าจะโดนปิดปากด้วยหวังผิงอ่ะโดยการวางยาจนตายโอ้โหหวังผิง หวังผิงนะคะเป็นผู้หญิงนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่เพียงแค่วางแผนสังหารเหยียนหงเฉียวเท่านั้นแต่ว่ายังเตรียมการที่จะที่จะยึดนะคะยึดกลุ่มบริษัทหงเฉียวทั้งหมดมาเป็นของตัวเองอีกด้วยค่ะแล้วก็ปล่อยให้เฟิงเกินนะคะผู้เป็นเจ้าปัญหาของของในกลุ่มของหงเฉียวเนี่ยต้องมาจัดการแล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ไม่มีเวลามาดูแลนะคะเหยียนหงเหมยอะไรแบบนี้คือคนของตระกูลเหยียนโดนแน่ๆเอางี้ค่ะเพราะว่าหวังผิงมันคือรอมาสิบห้าปีนะคะในการที่จะแก้แค้นนั่นเองค่ะแล้วเราต้องมาดูกันว่านะคะตัวนี้ยังไม่รู้ค่ะเกี่ยวกับขบวนของคณะผู้พิพากษาแล้วก็อัยการของเทศเทศมณฑลนะคะเทศมณฑลก็เดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะ โดนหวังผิงนั้นจัดการหรือเปล่าหรือว่ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับหวังผิงนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็มาดูเป็นเพื่อนหวานนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นแนวแบบไขคดีลึกลับนะคะคดีอาชญากรรมค่ะก็ตายกันรัวๆนะคะโดยที่ผู้ร้ายก็ย่ามใจมากก็ยังอยู่ได้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆหวานลาไปกันนะสวัสดีค่ะ